สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ ซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่บีนะครับ ตอนนี้เรายังเปิดรับในส่วนของตัวคอร์สเรียนอยู่นะครับ เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ นักทุนปัจจุบันเหลือที่นั่งอีก สิบสี่ ที่ครับ ท่านใดสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลย วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เรามาอัปเดตสถานะตลาดในช่วงเย็นวันนี้กันสักนิดหนึ่งครับ ล่าสุดแล้วนะครับ ยิวพันธบัตรในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีการฟื้นตัวเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตั้งแต่โลเก่าของเขา หนึ่งจุดหกหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจุบันวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกสามแปด นะครับ ก็เลยทำให้ตัวของดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับ แท่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัว แต่ถ้าถามว่าภาพรวมเป็นยังไงก็เรียกได้เลยว่ายังอ่อนค่ามากกว่าบรรดาสกุลเงินหลักนะครับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ครับ ถือว่ายังอ่อนค่ากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ราคาทองคำนะครับ เริ่มทำการปรับฐานแท่งเทียนปัจจุบันเป็นสีแดง แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะกลับลงมาแต่อย่างใดนะครับ เว้นแต่ในกรณีที่ยิวพันธบัตรมีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ทะลุในส่วนของตัวแนวต้านที่เราให้ไว้ในช่วงกลางวันนี้ ตัวนั้นก็จะมีโอกาสแล้วนะครับ ที่ทองคำเนี่ยจะเริ่มย่อลงมา อันนี้ก็คือฝากในเรื่องของตัวเงื่อนไขไว้ด้วยนะครับ นักลงทุนถ้าเป็นในเรื่องของตัว Fundamental ในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐครับ ปัจจุบันพลิกกลับเข้าสู่แดนบวกทั้งตารางแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ สามสิบ เนี่ยบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยภาพรวมดัชนี NASDAQ นะครับ เริ่มมีการย่อตัวลงมาเพราะว่ายิวพันธบัตรเริ่มฟื้นครับ ตัวนี้เป็นการฟื้นตามเทคนิคเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้มีการรายงานถึงข่าวใหม่แต่อย่างใดนะครับ ตั้งแต่ในช่วงของบ่ายๆ นอกเหนือนะครับจาก อี ซี บี ท่านหนึ่งนะครับ ได้ออกมากล่าวเอาไว้นะครับว่าไม่แน่เราอาจจะมีการถอนในส่วนของตัวโครงการ พี อี พี พี ในมีนาคมปีหน้าก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ อี ซี บี อีกท่านหนึ่งก็ได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมไว้อีกนะครับว่าความเสี่ยงในการถอนมาตรการกระตุ้นที่ไวเกินไปนี้เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเทียบกับ การคงมาตรการเอาไว้ คือพูดง่ายๆเสี่ยงมากกว่านะครับ อาจจะต้องรอดูสถานการณ์แล้วก็เศรษฐกิจก่อนว่าในยูโรโซนเนี่ยฟื้นตัวหรือยัง ถ้าฟื้นตัวแล้วการที่จะถอนมาตรการกระตุ้นต่างๆ หรือถ้าเรียกภาษาทางการก็คือ คิว อี tapering เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสม ก็จะไม่ได้สร้างความเสี่ยงมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากว่ารีบถอนจนเกินไปเลยนะครับ ในสภาวะที่เศรษฐกิจยังเปราะบางแบบนี้อยู่เนี่ยก็จะสร้างความเสี่ยงต่อระบบการเงินได้เช่นเดียวกันครับในค่ำคืนนี้นะครับจะมีสองท่านสำคัญที่จะออกมาพูดนะครับ ซึ่งก็คือ หนึ่ง คุณคริสตินลากาชครับทุกท่านในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำนักข่าวยังไม่ได้มีการแจ้งหัวข้อนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณจอห์นพาวเวลในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเนี่ยขออภัยครับ คุณคริสตินลากาช ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามทุ่ม คุณพอเวล ยี่สิบสามนาฬิกาตอน ห้าทุ่มครับ คุณพอเวลเนี่ยจะกล่าวในงานนะครับเป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งซึ่งยังไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายสำนักข่าวก็เลยไม่ค่อยเล่นในส่วนของตัวข่าวกันเท่าไหร่นะครับแต่หลักๆถ้าจะพูดเนี่ยถึงในเรื่องของตัวนโยบายการเงินแล้วก็มุมมองต่อเศรษฐกิจหลักๆก็พูดเหมือนเดิมนี้แหละครับแม้ว่าในช่วงของคืนที่ผ่านมาตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ ซี พี ไอ สหรัฐนะครับจะมีการปรับตัวสูงขึ้นถ้าเป็นของเดือนมีนานะครับเรียกได้ว่าสูงที่สุดเลยในรอบแปดปีแต่คุณพอเวลก็คงจะยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าจะยังไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้มากมายจนกว่าตัวเลขจะกลับเข้าสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเสถียรภาพของเขาซึ่งก็คือตัวเลข Core ซี พี อี ครับตัวนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ